สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อโดยลูกโดยโอเคมันห่อนเลยลูกอย่าไม่ได้อย่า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 ทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนนะโดยโดยทูจ้าก่อนทูจ้าก่อนกินบ่ข้าวกินข้าวบ่อ้ำอ้ำกับไข่บ่อ้ำข้าวกับไข่ก็ดูนะอ่ะไข่อะหยังก็สิขายกินนี่แหละอย่ายันติดข้าวลูกบากเบนค่ะไม่ใช่ไปยันติดข้าวอืมจ้าเลย <laughs> มาเลยแม่มาพี่เด้อเออทางขยะนั่นนะเอามาพี่ก็ได้รถเจ้านะเอามาพี่มาเอามาเอามารถอีหลานเอามาไปกินข้าวแม่เช็ดตูให้นี่อย่าดึงออกมา
เบิ่งนี่เบิ่งเบิ่ง
มาเลยแม่ลูกเอาอาจับกินเองอ่ะอาจับกินเองอ่ะกินข้าวก่อนเลยลูกอย่าไปเฮ้ยนะเอาอาจับมาจับมาแม่ให้จับมาอ่ะอาจับจับกินมาดิกินนะแม่จุ่มเพิงแท้มันเปื่อยไปเลยค่ะจับกินกินเออ <laughs> โดนชอบนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนกินข้าวก่อนเลยลูกอ่ะแมวให้แมวให้แมวให้เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีหลาอยากจับเองวะกินมานี่บอกกินเจ็บคอเช้าก่อนเช้าไอก่อนนะแม่กินเด้อเช้าไอก่อนเด้อเอามากินข้าวข้าวกับบุกินอันนี้อ่ะกินเองอ่ะกินเองอ่ะอ่ะใส่มือเดี๋ยวดูคือเห็ดแนวนี้เอออย่ากินแนวแม่บ่ให้กินค่ะเบิ่งแม่เซ็ตหมูให้มา ใช้กับเกดเลย ใช้ ใช้กับเกด โอ้ มันสิมากินตาคนขี้ดื้อแล้ว อืมกับแกมันมากัดคนขี้ดื้ออ่ะ อ่ะพ่อนเฉยบ่ กับแกมันมากัดคนขี้งอน อืมให้บ่นอนกับแกกินตา ทุจ้างามมาทุจ้างามมา ทุจ้าทุจ้าทุจ้าเฮ็ดอะไรทุจ้าเลย เพิ่นอยากงอแงพี่น้องเนาะขี้มูกดันดังเพิ่นเด้ ใช่ เบิ่ง เบิ่งแม่เป่าเป่าให้มา เหือเต็มเลย เหือนี้สักกุดเนาะ ฮ้อนบ่ หืม ใช่ อันใด มันคืออันไหนดู กับแก้เออกับแก้นะ กับแก้มันมากัดคนขี้ดื้อวะ ให้บ่นอนกับแก้กินตา วะ ห้องดูห้องเพลงมันนะ โดยดอก ไผ โดย อันไหน ใส่ดอกหืมอันไหนดอกอันไหน โอ้จีเจียนนะ ลูกเสียดหยังเจียนนะ เย็นบ่ ปิดปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้อย่าเป่าไร้เป็นบัดอยู่นะ บ่เป่าไร้ก็ยาพัดลมค่ะ เป็นบัดนะขี้มูกรอลังนะฮะ ไปเชื่อหนูล่ะ มีขี้มูกบ่ มีขี้มูกบ่ เห็นยังนะเห็นยัง เออกับเก้บ่นะ จับปูดำอ่ะนะจับปูดำเห็ดสีนะเห็ดสีนะจับปูดำขยำปูนา มันยังคือสีนะนี่ มันก็เห็ดมือน่ะก็เห็ดสี กับแก่มันมากัดคนขี้ดื้อ ไป บ่นอนกับแก่กินตา เย็นบ่เย็นบ่ เช็ดตัวเนาะลูกเนาะมันเนาะ เนาะอาบน้ำเพียเนาะ
กับ กับ
คุมกับบริษัทให้เหนียว
กับ กับ
มันเป็นวัดเลย
มา
อันไหนลูกอันไหน อันไหนลูก นะ
อี
ไหน ไหน
กับ กับ
เอาปิดไว้ซะลูกปิดไว้ซะปิดไว้ซะมันมันอันนั้นนะ
ไม่
มันเป็นวัดนะลูกเป่าพัดลมนะปิดไว้ซะ อุ้ยปิดไว้ซะลูก ปิดไว้ซะ อืม อู้นกบ่อนะนกบ่อรอหัวปลออยู่นะ ฮะ ใช่ ปิดไว้นะแม่ลูก อย่าจุกเด้อมันปั่นมือเด้อ อุ้ย no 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 เห็นแล้วนะ no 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 no
กับ
กะ
กับ กับ
แม่ขอเสียบได้กี่โมง
กับกับ
ปิดไว้ซะลูก ปิดไว้ซะ ให้สิเปิดมัน มันอะไรนะมันทางมันทางอีหลาเลย จะจริงจริงจะจริงจริงจะจริงจริงจริงจะจริงจริงจะหน่อยหน่อยหน่อย เชื่อนละ เบิ่งไม่เสียน้ำกิน เออ โอ้โอ้ยมันปั่นหูแม่จ่อยเนาะ มากินน้ำมันอุ่นเนี่ย อ่ะ กินน้ำอุ่น มันสิยาแล้วบุกินมาสนามนะ เบิ่งไปเสร็จหายไหม อย่าเป่าแล้วมึงเนี่ยขี้มูกมันยังไหลออกมานะ พัดลมนะ ปิดไว้ปิดไว้ลูกปิดไว้ ปิดไว้เออเก่งเก่งจังเลยอะเก่งจังเลย อะเก่งแท้นี่ เก่งแท้นี่ หาลมพัดประตูเห็นบอกบึ้มเลย อีหลาอย่าไปใกล้เด้อ อีหลาอย่าไปใกล้เด้อไปใกล้ประตูเด้อ มันย่านเด้อ ยินว่าไปว่า ฟังไม่จ่อยเว้าเด้อ ลูกอย่าดื้อเด้อ ปิดไว้นะแม่แม่บอกฮะ จมเป็นแท้จมยังจมยัง อันยิ้มยิ้มให้ปลาลุงมึงนะยิ้มให้ปลาลุงนะ กับ อืม ยิ้มให้ปลาลุงนะยิ้มให้ปลาลุงนะยิ้มให้ปลาลุงยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวานเห็นได้ยิ้มหวานหวานเลย ยิ้มเห็นเห็นแค่สองเล่มหนนะให้ยิ้มได้ เห็ดเป็ดแต่ปากจูนะ มันปั่นผมเจ้าได้ลูก เขากับบุกิน สมมือเพิ่นกินเพิ่นก็กินกินเนาะ อย่าไปอย่าไปใกล้หูลูกมันผัดหูหน่อยเจ้าได้นี่ ผัดหูหน่อยห่านอาทองตื่นอาทองมาหรือไอติ อาทองมาหรือไอติ บ่ อาทองบ่ ทองมาหรือไอติลูก เห็นบ่ไอติ ใช่ติดเด้ ใช่ไอติดนะ เอาเชื่อนู่นละ ห้องไอติดดูห้องไอติดดู ห้องมึงอยู่ห้องมึงอยู่ติดเจ้า ติด บ่เป็นบ่ติด ท้องน้อยปะ <laughs> ทุจ้าให้อะไรทุจ้า ทุจ้างามๆเห็นอะไรทุจ้างามๆเด้ อะทุจ้าอะอย่าอมนะลูกอย่าอมได้ไม่ตู้ให้ได้ไม่ตู้ซื้อมาให้ไม่ตู้ให้ได้อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าเฮ็ด มันขาดตู้ให้ได้นี่ โอ้ บ่เฮ็ดได้ลูกมีสายเดียวนี่ไร มันขาดนะอุ้ย บ่ได้ได้ลูก ไผสิอม ผมเส้นน้อยเหือออกออกมาแล้วแม่นหัวเปียกรถ ยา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 อย่าได้อย่าดึงให้มันขาดแม่บอกน่ะไม่ตู้มึงไม่ตู้ให้เด้ ไม่ตู้ให้ได้ไม่ตู้ แม่ยาบ่แพงได้ ให้สิดึง อืม ยากะยาดุยากะยา ทุจาก่อนทุจาก่อน อุ้ยกี่ได้เอ้ยมึงเนี่ยอายปลาลุงหน่อยสิมายิ้มให้ปลาลุงกว่า เออมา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 โอมาโอมา เป็นหวัดอยากงอแงนะพี่น้องเลยเนาะ ใช้ลูก อย่าให้แม่ตัวนอนออกมาเลยค่ะ ลูกไห้มันยังออกมาเลยนะจมูกลูกนะ เอ้ยอันไหนลูกอันไหน อันไหน หืม กับ กับแก่นะ
กลับบ้าน
กับ เออใช่กับแก่กับแก่มันกินยังมันกินตาบ่ กับแก่กับแก่มันกินตาบ่ลูก บ่
ก็ ไม่ได้เลยอ่ะ
บ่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  บ่ยังโยกเข้าปากอัน อุ้ยบ่ได้อายปลาลุงบ่นี่บ่ได้อายปลาลุงผู้ดีบ่ โอเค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 ป้าไปปิดไฟไป หัวอยากมันห่อนแล้วมันอยากว่ามีไข่อยากมัน <sighs> เมื่อยเด้ จำบ่เป็นหยังไข้แน่บ่ดอก มันมันหัวลมออกแน่พี่น้องเนาะอากาศมันเปลี่ยนผู้ใหญ่เฮายังแบบ เป็นหวัดเป็นหยังสิเนาะ เย็นบ่เย็นบ่ น้ำอุ่นๆบ่ ฮ้อนบ่ มันฮ้อนบ่ มันฮ้อนบ่ อู้อ่างปลาลุงบ่อ่างปลาลุงบ่ อ่างปลาลุงกินน้ำบ่ กินน้ำอ่างปลาลุงบ่ มากินแล้วจ้ะกินแล้วอ่ะ อ่าเห็นไหม อืม อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วลูก อืม อืม อิ่มแล้ว มึงผมติด อิ่มแล้ว ไปใช้หรออุ้ยสิถมน้ำลาย เป่าน้ำลายชนะกัน ใช้ปลาปลาดูใช้ เออเออป้าป้าเฮ็ดอะไรป้าป้านอนนอนเฮ็ดอะไร ชี้นะ เออ เออ สคุมนอนอะไรสคุมนอนอะไร ปะ อืม อืม อืมหลานนอนอะไร เออแล้วนอน ปลุกลุกคุ้ม จะคุ้มเดี๋ยว ห้อง ห้องเป็นสภานะ สภาสคุ้มเด้อห้องสิเลย นะ นะ อืม ไปสาวเอ้ย ห้องห้องอะไร สคุ้มค่ะ สภาห้องเหรอ สภา ห้องหรือ ผ้า หน้าผ้า หน้าคุ้ม บ่าวจง พ่อแม่ ห้องดู ห้องดู ห้องอยู่ ห้องอะไรห้องแม่ได้ลืมได้แม่นะ แม่ห้องเลย ห้องอยู่ห้องอยู่แม่ อู้ไปฉันมาจากห้องแม่ไปฉันมาจากอู้ไปฉันมาจาก คนที่บอกรอ ว้าย อาเช็ดเองอะลูก เดี๋ยวสิล้างจมูกให้เพื่อนพี่น้องกันเนาะ หายหายลูกหายหายเลย มาใช่มามามา หายหายลูกสาวหลาเนี่ยหายหายลูกสาวหลาเนี่ยตะหน่อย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 อุ้ยใช่หมีใช่หมีใช่ตัวหมีเลย ฮะ หมี หมี มันอยากไปแข่งแดดพี่น้องนะมันอยากอยากย่าง เออใช่ใช่ใช่ลูกใช่ใช่ใช่ หืม อู้รถบึ้นบึ้นบ่นี่ อู้รถบึ้นบึ้นเต็มเลยอันนี้เสืออีหล่านี่ เห็นบ่รถมันบึ้น อืมรถรถแม่นะ เสือแม่มีรถนะ อ้อแอนดาวอ้อแอนดาวบ่ อืม อย่าดึงกว่าอย่าดึงเสือแม่กว่า เสือนะ มีลูกรถนะ มีลูกรถนะ เสือไว้เสร็จขี้โมกกันโดยเฉพาะพี่น้องโอ้ย เบิ่งแม่เช็ดให้มามันจะเข้าปากอันนี้ ใช่ใช่ เอาจะดึงขึ้นชูงเลยกูเฮ้ยนะ เออรถรถ รถของหลาก็มีนี่นะของหลาก็มีบืนบืน อืม บืนบืนไปปลุกพ่อบุญไป ไปว่าไป แม่สิพาไปหาหมอไปหาไปหาหมอเนาะ เนาะ เนาะอีหลาเป็นบัดเนาะ อีหลาเป็นบัดมีไข่อะไรนี่นะมึง โอ้ไปให้ดูไปให้ อืม ไปสปาปะปะไปใส่อย่าอย่าไปใส่ ไปเอาไปไปเอาไปดูไปเอาไป ดูไปเอามาให้เมมึงไปดูอยู่ได้ยัง เบอร์เบอร์ไว้สิด่างจมูกหายเริ่มเด้อ เออบ่ล่างกับบ่ล่างบ่ล่างกับบ่ล่าง มึงไง ดิกกระทาพี่น้องดิกดิกกระทา คือนี่ก็ ใส่ตีนเพิ่นก็ใส่ถุงเท้า ใส่ลูกอย่าไปใส่
ครับ
กับ ใช้กับอันไหนกับอันไหน อันไหนลูกอันไหน เฮ้อ สิกินยาบ่กินบ่แม่ใส่กิน ตุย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  เบิ่งแม่สิปาค่ะ เออยากก็ยากยากก็ยาก อู้อาจารย์ยากแท้คนบ่สบาย เออเออเออยาบ่หมูบ่าวก็ยาเนาะ ตีเสบ่ลูกนี่ตีเสบ่ เอาโดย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 ยากก็ยากยากก็ยากโอ้เอาไปสปาปลาลาปลาลุงไปไป มาแบบงอแงจังเลยอันนี้บอก อันไหนลูกอันไหนลูกอยู่ได้อันไหนบีบ่เอาบีบีพงบ่ หืม เอาบีบ่ลูกบ่ จำเอาแพร่เพิ่นบ่ให้เสร็จพี่น้องเนาะอันนี้ก็ยังนะแพร่นี่เขาจับขึ้นมาชื่อก็ให้นะ หาเสือตัวอ่อนๆเนาะมาเช็ดเพิ่น ไม่ใช่ให้ไม่ใช่ให้ มันสิเข่ามันสิเข่าปากอะไรนี่นี่น่ะ เอออย่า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 โอ้ยไม่จ่อยนี่ เออโอเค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  โอเค จิเกียนนะอู้ไหลเลยไหลเลย โดยโดยโดย โดย อะไรอันไหนลูกอยากได้อันไหน ใช้ ไปใช้ ลูกอยากไปใช้ลูก อ่ะซี่ดูซี่ดูเอาไปย่างไปพาแม่ย่างไปสิไปไปไปย่างไปไปไปอ่ะอ่ะ ฮัลโหล ฮาน อ่ะพาแม่ย่างไปพาแม่ย่างไป เออไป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 พาแม่ย่างไปไปไปลูกอยากไปข้างในไปแม่พาไปไปไป ซี่ไปดูสิพุ่นบอพุ่นบอไปย่างพุ่นบอ ไปสิดอก พี่เดียน เบิกอย่าดึงผมแม่มึงนะ โอเคจ้ะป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 ะจบคลิปปะปะปะแม่พาย่างปะ โอเคจ้ะน้องพี่น้องเนาะ วันนี้ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงสมีก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงที่เข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ คลิปนี้ก็วาสนางอแงเนี่ยพี่น้องคนบ่สบายเนาะ โอ้ โอ้โอ้ป้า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 อย่าไปไปไป ไปพุ่นบ่พุ่นบ่ย่างทางพุ่นบ่ บ่แล้วก็ย่างไปเพื่อนเอาทองพุ่นบ่ เออไปเพื่อนเอาทองพุ่น เอออยากไปพุ่นอยากไปทางกระตุกพุ่น บ่โอเคโอเคไปไปแม่พาไปเนาะแม่พาไปเนาะลุงเนาะ